สวัสดีครับ ชาวราศีมีนครับ มาดูกันว่าหลังวันที่ 19 เมษายนนะครับ มันมีดาวพฤหัสโยกย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีนี้ก็ดาวย้ายเยอะกันมากนะครับ <laughs> ก็ลองมาดูกันนะครับ ถ้าถามว่าอิทธิพลของดาวเนี่ยโยกย้ายมันส่งผลต่อเราไหม มันก็อาจจะส่งผลนะครับ ไม่เชิงของการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเปลี่ยนงาน โยกย้ายต่างๆ ก็อาจจะส่งผล ลึกๆในเชิงของ พลังงานภายในของตัวเราอะครับ อาจจะแบบ เกิดการปลุกเกิดการกระตุ้นให้อยากทำบางสิ่งบางอย่างที่ มันรู้สึกอิสระ ก็ได้อะครับสำหรับตัวเราหรือการหาเป้าหมายบางอย่างก็ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยชาวราศี มีนนะครับ ลองมาดูกันว่า ดาวพฤหัสยกย้ายนี้เนี่ยจะส่งผลอย่างไรจะมีอะไรเกิดขึ้นสำหรับคุณบ้างนะครับ ต้องบอกว่าคุณจะอยู่ในราศีหรือลัคนาของราศีมีนก็ได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ เป็นของคนใดคนหนึ่งถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในราศีมีนครับแต่คุณมาดูเนี่ยมีหลายพลังงานที่เข้ามาดูใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงบางสิ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ครับ ก็ขอให้คุณ ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ แล้วก็ ให้คุณรับแต่พลังงานดีๆไปแล้วกันครับ ชาวราศีมีนครับ หลังวันที่ 19 เมษายนนะครับ จะมีสิ่งใดจะมี ผลกระทบอะไรจากดาวพฤหัสโยกย้าย บ้างนะครับ Sun in Pisces ครับ ราศีมีนนะครับ highest purpose ครับ align yourself with love and wisdom เนี่ยครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงของ กายภาพอย่างเดียว แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของความสงบ เปลี่ยนแปลงของการรู้จักตัวเอง เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยของการเคลื่อนย้ายครับ มันเป็นหมายถึงการที่คุณใส่ใจตัวเองมากขึ้นก็ได้นะครับ highest purpose คุณมีเป้าประสงค์อยู่แล้วในการใช้ชีวิตของคุณ หรือบางคนอาจจะไม่รู้เป้าหมายของตัวเองคืออะไร บางคนไม่รู้ว่า ความหมายชีวิตของคุณคืออะไร หรือบางคนนะครับ ก็อาจจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเกิดมาทำไมหรืออะไรต่างๆ แน่นอนครับว่าการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสมันก็อาจจะส่งผลต่อ การ ค้นหานะครับ เส้นทางที่ใช่ครับ ค้นหาตัวเองก็ได้ จริงๆ คุณ แค่เอาตัวเองไปลองอะครับว่าคุณชอบอะไรคุณไม่ชอบอะไรครับแล้วคุณก็จะได้รู้ว่า ตัวตนของคุณนั้นคือใครอะครับสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าการลองให้รู้นะครับว่า เราชอบงานนี้ไหมเราลองเอาตัวเองไปอยู่นะครับว่าเราชอบไหมมันจะมีคำตอบเองแหละครับว่าเราตอบโจทย์กับสิ่งนี้ไหมหรือเราแบบจะ work ไหมสำหรับงานนี้อะครับ แล้วก็มี Libra ครับ Eclipse in Libra ครับ Rebalance Reevaluate Relationship Justice and Fair Play ครับความยุติธรรมความสมดุลนะครับ ชาวราศีมีนนะครับ Sun in Taurus ครับEclipse in Taurus ครับ Revaluation A Change of Heart ครับ ต้องบอกว่านะครับในไพ่3ใบนี้เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนเพื่อความรักในตัวเองนะครับตั้งแต่ใบแรกที่ขึ้นมา Align yourself with love and wisdom and wisdom เนี่ยมันคือ เหมือนคุณ หันกลับมาสนใจตัวเองมากขึ้นในการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสตรงนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อการที่คุณ เห็นถึงความจริงบางอย่างของชีวิตเห็นถึงความจริงของความสัมพันธ์เห็นถึงความจริงของผู้คนต่างๆว่าถึงคุณจะทำดีมากแค่ไหนครับหรือคุณจะจริงใจมากแค่ไหนมันก็จะมีคนที่ไม่ชอบคุณอยู่ดีหรือคนที่เกลียดคุณอยู่ดีครับแต่คุณจะไม่สนใจอะไรต่างๆตรงนี้แล้วหรือใน relationship นะครับ มันมี สำหรับผมในไพ่ใบนี้มันคือ justice มันคือความยุติธรรมใช่ไหมครับมันคือ fair play เนี่ย มันก็แปลว่า คนที่ไม่ดีอะครับ คุณจะพาตัวเองออกมาหรือเขาจะถูกดีดออกไปก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่งเลยคุณจะเลือกคบคนมากขึ้นคุณอาจจะมีเพื่อนน้อยลงนะครับคุณอาจจะมีสังคมน้อยลงแต่จะมีคนที่คุณภาพอะครับเข้ามามากขึ้น A change of heart เนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็น จุดเปลี่ยน Eclipse ขึ้นมา2ใบ Eclipse คือคล้ายๆกับสุริยุปราคาหรือจันทร์น่าจะเป็นจันทคราสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในความหมายของตรงนั้นก็อาจจะเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนอาจจะเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆอาจจะเป็นแบบบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับเพื่อให้คุณหาเส้นทางหรือให้คุณหา ความรักนะครับในตัวเองก็ได้ A change of heart มันอาจจะเป็นการเปลี่ยน ทิศเปลี่ยนทางที่ดีขึ้นนะครับมันคือ คุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานนะครับคุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนคู่รักคุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนสังคมก็ได้แต่คุณเปลี่ยนที่ตัวคุณเองคุณเปลี่ยนมุมมองคุณหันมามองด้วยความรักมากขึ้นคุณหันมาใช้ใจมองสิ่งต่างๆมากขึ้นคุณหันมาใช้ตัวรู้ภายในครับมองสถานการณ์ต่างๆภายนอกมากขึ้นมันก็เลยทำให้ โลกต่างๆเปลี่ยนนะครับแต่โลกต่างๆมันได้เปลี่ยนแต่คือตัวคุณพลังงานของคุณยกระดับขึ้นพลังงานของคุณเปลี่ยนนั่นเองเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า ดาวพฤหัสยกย้ายส่งผลอะไรต่อชาวราศีมีนบ้าง หรือจะมีสิ่งใดเข้ามาครับสำหรับชาวราศีมีน Compassion ครับ Be gentle with yourself. Forgiveness will set you free. See the light in yourself and others ครับ Compassion คือความเห็นอกเห็นใจ Compassion คือความรักครับ Be gentle with yourself เนี่ยคือการอ่อนโยนกับตัวเอง เหมือนไพ่ใบนี้ higher purpose อะครับ คือถ้าคุณรักตัวเอง ถ้าคุณอ่อนโยนกับตัวเอง คุณจะไม่ทำให้ตัวเองอยู่ในความทุกข์เลย คุณจะหาไลฟ์สไตล์หาชีวิตนะครับ หรือหาวิธีที่ทำให้คุณมีความสุขในปัจจุบันของตัวเองได้นะครับ Forgiveness will set you free มันคือการให้อภัย อย่างที่ผมบอกว่า justice มันคือความยุติธรรมหรือการเปิดเผยของความจริงบางอย่างนะครับ มันอาจจะมีบุคคลหรืออะไรบางอย่างที่คุณระคายเคืองมาในความสัมพันธ์หรือในบางสิ่งบางอย่าง หรือความคุณอ่านคนออกอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณจับได้ว่าเขาทำอะไรที่ไม่ยุติธรรมต่อตัวคุณอะมันจะเปิดเผยขึ้นมาครับ หรือสิ่งนั้นมันจะผุดขึ้นมา แต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการให้อภัยนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่อภัยอะครับ หรือถ้าคุณไม่อโหสิกรรมให้เนี่ย คุณจะติดครับ คุณจะติดกับดักครับของความทุกข์ตรงนั้นเอง คุณจะติดกับดักของความเกลียดชังนะครับ อิจฉาริษยา มันก็ทำให้จิตวิญญาณของคุณขุ่นมัวไป เมื่อจิตวิญญาณหรือพลังงานของคุณขุ่นมัวครับ หรือมีมลทินต่างๆ ตรงเนี้ย มันก็ทำให้สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหรือการเปลี่ยนแปลงดีๆที่จะเข้ามาหรือพลังงานของสิ่งดีๆที่จะเข้ามา มันเข้ามาได้ไม่เต็มที่อะครับ เพราะว่าจิตของคุณมันยังมีพลังงานลบๆอยู่ก็ได้ เห็นถึงความสวยงามในตัวเอง See the light in yourself and other เนี่ยคือเห็นในด้านดีๆของคนอื่นให้ได้ครับ คือทุกคนมีดีและไม่ดีอะครับ ผมรู้สึกแบบนั้นเนาะ เรามีดีและไม่ดีหรืออะไรต่างๆ เราพยายามมองเห็นในด้านที่ดีของเขาให้ได้ก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ มันคล้ายๆกับเห็นอกเห็นใจความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย มันส่งผลให้คุณต้องรักตัวเองอะครับ แล้วก็ trust ครับ Leap into the unknown, have faith and move forward, believe you will find ก็นะครับ ผมรู้สึกว่าสำหรับชาวราศีมีนเนี่ย การเปลี่ยนแปลงตรงนี้บางคนเลยนะครับ บางคนคือต้องเปลี่ยนการค้นหาตัวเอง ให้อารมณ์เหมือนอิสรภาพในชีวิต ให้อารมณ์เหมือนการออกไปแบบสนุก ออกไป enjoy กับชีวิต หรือออกไปลองสิ่งใหม่ๆดู ลองอะไรที่คุณอยากจะทำ ลองอะไรที่มันเป็นเหมือนคุณมีไอเดียแล้วคุณอยากจะทำแต่คุณยังไม่กล้าทำอะครับ หลังวันที่ 19 เมษายนเนี่ย ผมรู้สึกว่าพลังงานของไพ่คือให้คุณเชื่อครับ have faith and move forward เนี่ย ให้คุณมีความศรัทธา แล้วก็เดินต่อหรือก้าวต่อไปอะครับ หรือแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะแบบรู้สึกว่า ไม่กล้านะครับหรือกลัวซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าความกลัวมันเป็นส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณของเราที่ protect เราไว้ให้เราเนี่ยอยู่ในความปลอดภัยใช่ไหมครับแต่ถ้าในความปลอดภัยนั้น คุณยังมีความทุกข์หรือคุณยังรู้สึกว่าเสียงหัวใจของคุณกำลังเรียกร้องให้คุณแบบ ทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ผมรู้สึกว่า คุณอาจจะต้องเอาชนะสัญชาตญาณของความกลัวของคุณก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นครับสำหรับชาวราศีมีน Emperor ครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับหรือสิ่งที่มีผลนะครับอิทธิพลต่อ ดวงของชาวราศีมีนหลังจากวันที่ 19 เมษายน Ace of Coins ครับ Ace of Coins Temptation Temptation คือ Devil นะครับคือพลังงานของแบบ ความลุ่มหลงความมัวเมานะครับ พลังงานของความทุกข์ต่างๆก็ได้ครับ หรือความสัมพันธ์ที่มัน toxic ต่างๆมันจะเปิดเผยขึ้นมานะครับคนที่ไม่ดีจะเปิดเผยขึ้นมา Page of Swords ครับ King of Swords Page of Swords Empress Empress Emperor นะครับพลังงานเปิดเป็น The Emperor พลังงานปิดเป็น The Empress นะครับมันก็แปลได้ว่าการช่วยเหลือการ support การสนับสนุนนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือนะครับมันก็อาจจะเนี่ยแล้วก็มี Knight of Wands นะครับในไพ่ bottom deck ของคุณมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การลุย การ challenge ตัวเองการออกไปท้าทายหรือการลองไป ค้นหานะครับสิ่งที่ คุณอยากจะใช้บางคนก็อาจจะอยู่ในวัยเกษียณแล้วนะครับไม่รู้ว่าเฮ้ยจะทำอะไรต่อรู้สึกว่าเบื่อหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นแต่ผมรู้สึกว่ามันยังมีแหละนะครับที่คุณอยากจะทำนะครับแต่คุณอาจจะติดว่าฉันอายุเยอะแล้วทำไม่ได้หรืออะไรต่างๆแต่ผมเห็นนะครับคนที่อายุเยอะนะครับหรือวัยเกษียณเนี่ยเขายังออกไปท่องเที่ยวนะครับ ไปตามความฝันหรือเป้าหมายของตัวเองอยู่เลยนะครับอันนี้ผมไปเจอในคลิปมาซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีนะครับหรือ ผมยกตัวอย่างนะครับผมที่เกษียณนะครับ เขาก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรของเขาทำมีผมรู้สึกว่าเขาก็มีความสุขคือเขาก็มีเงินแหละแต่ผมรู้สึกว่า อันนี้ผมเห็นนะคนที่อยู่ในวัยเกษียณนะแล้วเหมือนแบบบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกเบื่อหรือเปล่าไม่รู้จะทำอะไรรู้สึกว่าแบบ ยังไงต่อไปดีเพราะว่าเขาเคยทำงานมาครับอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่า มันคือถ้าเราหยุดทำบางสิ่งบางอย่างอะ กระบวนการของ เขาเรียกว่าความคิดของเราอะครับมันก็จะหยุดด้วย อันนี้ผมลองไปเจองานวิจัยมาอะครับเหมือนยิ่งอายุเยอะอะเรายิ่งต้องใช้สมองเยอะ เรายิ่งต้องใช้ความคิดเยอะนะครับทำไมถึงเป็นอัลไซเมอร์ทำไมถึงอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าเราคือสมองอะมันเป็นอะไรที่ Amazing ใช่ไหมครับว่าคือต้องใช้อยู่ตลอดเวลาต้องคิดคิดในที่นี้ไม่ใช่คิดมากด้วยนะครับ ต้องคิดแบบ มีการคิดมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีมีนผมรู้สึกว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณมันเป็นไปได้ว่านะครับ คุณประสบความสำเร็จได้ไหมนะครับ ต้องบอกว่าได้นะครับ ความสำเร็จของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ผมจะอ่านเป็นภาพใหญ่ๆแล้วกันนะครับสำเร็จในงานมีคำว่าตำแหน่งมีคำว่าการงานขึ้นมา หรือมันมีคำว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่า แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับมาต่อกันนะครับ สายเข้านะครับ <laughs> สายเข้านี้คือ น่าจะเป็นมิตรนะครับ ก็มาดูต่อนะ <laughs> พูดถึงมิตร Temptation นี่แหละมิตรนะครับ Relationship Justice เนี่ยอะไรที่มันเป็นมิตร คุณก็จะเจอนะครับ มิตรที่ดีอะไรที่มันเป็นมิจฉาชีพคุณก็จะแบบ อาจจะต้องระวังก็ได้ ผมรู้สึกว่านะครับมันเกิด บางคนอาจจะต้องไป เรียนรู้มันมีคำว่าการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เกิดขึ้นมาเนี่ยครับเหมือน Page of Swords คือความกล้าละ เด็ก ดาบเนี่ยคือคนที่กล้ามากๆ ชัดเจนในตัวเองมากๆ ชัดเจนในเส้นทางมากๆ คือคิด แล้วกระทำเลย คิดแล้วลงมือเลยนะครับ แล้วมันมากับไพ่ ไม้อีกนะครับที่เป็น Knight of Wands เนี่ยคือ การกระทำการลงมือกระทำนะครับหรือไฟในการอยากจะทำไฟในการอยากใช้ชีวิตอ่ะมันผุดขึ้นมามันเกิดขึ้นมานะครับ มันก็อาจจะเป็นหมายถึงไอเดียต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นมานะครับ ที่ให้คุณไป ค้นหานะครับ เป้าหมายต่างๆ ที่คุณอยากจะทำการวางแผนอนาคตต่างๆของคุณ ถ้าถามว่ามันมีเงินขึ้นไหม Ace of Coins หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเป็นความโชคดีนะครับ หรือเป็นเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตอะไรต่างๆ ก็ได้ แต่ Ace of Coins สำหรับผมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันคือเงินนะครับ จากการกระทำงาน เงินจากการลงทุน เงินจากการเนี่ยที่คุณได้ อดทนพากเพียรพยายามทำงานต่างๆ ในธุรกิจในกิจการต่างๆเนี่ยมันจะเจริญเติบโตงอกงามเกิดขึ้นมา Emperor กับ Empress มันอาจจะเป็นความรักก็ได้ที่คุณอาจจะได้เจอคนรัก ที่พลังงานเหมือนกันศีลเสมอกันต่างๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่านะครับ มันอาจจะมีเงินที่ออกไปนะครับจากเนี่ยของที่มันจำเป็น temptation คือของที่คุณอยากได้หรือ สิ่งที่คุณบอกมันจำเป็นต้องมีอะครับมันก็อาจจะมีเงินออกไปซึ่งไม่อยากจะให้คุณกังวลตรงนั้นยังไงเงินมันก็ต้องออกไปมันเป็นพลังงานของเงินอยู่แล้วที่มันไหลเวียนมันมีเงินเข้ามาเงินก็ต้องไหลออกไปมันเป็นธรรมดานะครับแต่ให้คุณมาเช็คกับตัวคุณอะว่าคุณรู้สึกยังไงเวลาเงินออกไปรู้สึกกลัวรู้สึกว่าเดี๋ยวเงินไม่มีนะครับเปลี่ยนมันเป็นความสบายใจให้ได้แล้วเงินมันก็จะหลั่งไหลเข้ามาคุณแค่ทำหน้าที่ให้คุณมีช่องทางของการเงินไหลเข้ามาหาคุณมากขึ้นแค่นั้นพอนะครับผมรู้สึกว่านะครับนี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับชาวราศีมีนที่คุณจะได้พบเจอนะครับกับอะไรที่มัน fulfill หัวใจของคุณนะครับอะไรที่มันสดใสในชีวิตของคุณนะครับมันเกิดขึ้นมาถามว่ามันมีความเหนื่อยอะไรในการทำงานไหมแน่นอนการทำงานทุกงานมันมีความเหนื่อยอยู่แล้วแหละแต่คุณแค่ต้องทำหน้าที่ของตัวคุณคือเช็คกับความรู้สึกหรือเปลี่ยน ความคิดของคุณว่าเฮ้ยคุณจะอยู่ในงานที่ ไม่เหนื่อยได้ยังไงคุณจะ เปลี่ยนคลื่นความคิดของคุณให้อยู่ในคลื่นบวกได้อย่างไรครับนั่นคือหน้าที่ของคุณนะครับที่คุณอาจจะต้องทำหรืออาจจะต้องฝึก อาจจะมีโอกาสเข้ามาสำหรับบางคนโอกาสในการแบบ หน้าที่ความรับผิดชอบที่มันมากขึ้นนะครับได้รับโอกาสได้รับตำแหน่งนะครับหรือเป็นในเรื่องราวของ เนี่ย ยศนะครับยศต่างๆบารมีนะครับหรือการเติบโตในธุรกิจต่างๆของคุณก็ได้นะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณประมาณนี้หรืออาจจะมีสิ่งที่มากระทบกับคุณประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีมีนก็ลองดูนะครับนี่เป็นภาพรวมนะครับพลังงานไพ่ภาพรวมซึ่งผม ใช้ไพ่ในเชิงของจิตวิญญาณพลังงานต่างๆดังนั้นมัน สำหรับบางคนก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องหรือรู้เรื่องก็ได้นะครับผม ต้องบอกว่าให้คุณรับพลังงานดีๆไปเพราะว่าดวงของคุณหรือพลังงานของคุณจะเปลี่ยนได้เนี่ยก็ต่อเมื่อ higher purpose นะครับคุณมาปรับที่คลื่นความถี่ของคุณปรับที่ มุมมองบางอย่างของคุณปรับที่นิสัยบางอย่างของคุณนะครับผมก็เปลี่ยนตัวเองนิสัยที่ไม่ดีผมพยายามปรับพยายามฝึกก็ใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะครับพยายามดูตัวเองก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะ เขาเรียกว่าก่อนที่เราจะ ไปตัดสินคนอื่นหรือไปดูคนอื่นอ่ะ ก็คือดูตัวเราก่อนนะครับเพราะว่ามันมีคำว่า เนี่ยอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นมาอยู่ด้วยนะครับมันอาจจะเป็นทั้งที่ตัวคนอื่นหรือตัวคุณก็ได้ดังนั้น higher purpose กลับมาสู่ตัวเองก่อนนะครับกลับมาเคลียร์ที่ตัวเองก่อนกลับมาเคลียร์พลังงานของตัวคุณก่อนแล้ว เราปรับมันนะครับ ไปใน เส้นทางที่ดีขึ้นของคุณก็ได้ ก็อาจจะเป็นข้อความคำแมสเสจทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีมีนครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ